เดินมาหมดไปแล้ว2 นาที
ทำไมหายไปไหน
ไปเราค่อยช่วยเหลือเขาแบบนี้นะคะ
ตายแล้ว ตายแล้ว
อ้าวหมดเวลาแล้วค่ะ
ล้างเบาๆ ราดน้ำ แล้วหาผ้าซับเช็ด ส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ
อ๋อ ให้คุณครูอธิบายเลย
ก็คือถ้าใครมีแผลที่ในช่องท้อง ให้นอนราบไปกับพื้น
ตัวอย่างอ้วน
ตัวอย่าง
มันแตกไปเอง เสร็จแล้วก็ทำแผลใส่ยาฆ่าเชื้อผ้าก๊อซพัน
จับเพื่อนดีๆตะแคงตะแคงเพื่อนตะแคงตะแคงชักอยู่ยังชักอยู่จับคอดีๆ ดูว่ามีเศษอาหาร มีเศษอาหารอยู่ในคอหรือเปล่าเห็นไหมคะ เป็นยังไงบ้างถ้ามีเศษอาหารปุ๊บเราทำไม
ไม่ก้าวเลยก้าวหน้า ไม่ก้าว ก้าวมาหน้า
น่ารักว่ะ
เอาอะไรยัดปากเอามันคออ้าวน่ะ นั่นแน่นั่นแน่ถูก นี่เลย สอนเพื่อนดิ น่ะถูก ใกล้ๆแค่มาใกล้ๆเขียนไว้ เอาไอ้
เฉยแล้วก็หายไปเลยนะครับแบบนี้ก็แป๊บเดียวหายถูกไหมลูกมันแป๊บเดียวนะครับ ต่อไประดับที่2นะครับระดับที่2
ถูกไหมคะฐานนี้คือฐานที่เรียกว่า
คนเป็นลมชัก
คนเป็นลมชักไหนแสดงอาการคนเป็นลมชัก ไหนเอาเรียกคนเป็นลมชัก
มาลองไว้ก่อนขาตรงนี้นะคะ เพื่อให้อะไรลูก ถ้ามัดแน่นกันไปเกิดอะไรขึ้น